ปราณ aimbot รูปแบบที่หนึ่ง ไอ้เหี้ยแค่ปืนกูแม่ง
เนี่ยรุ่นนี้
ไอ้มันหล่อมันหล่อนะฮะเฮ้ย ว่าจะยิงตายแม่ง
จะช่วยยิงทีเท่านั้นพอใจไหม
เฮ้ยเหี้ยเลยเนี่ยโอ้โห เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่เลย
โยใช่ไหม โยเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
นี่เจอหนึ่งเจอหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เนี่ยข้างหลังไอ้ฟิวเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยโอ้โห แต่ละคนเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นไล่จับกันเหรอฮะเนี่ยโคตรไม่มีคุณภาพเลยทีมงาน
มันก็รู้สึกว่าบันไดมีคนมาวะ
ได้กลิ่นเหมือนกัน มึงเข้าไปแล้วมึงกลัวบันไดอีกเหรอ มีข้างในไหม
กูได้ยินเสียงข้างใน
อ้าว
แล้วมึงจะโยนไปทำไมไม่ถึง
เนี่ยยุกโยนไปไหนเนี่ย
มึงโยนไม่ถึง กูโดน spot ด้วย spot จากไหนวะ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาข้างหลังเว้ยเดี๋ยวมันมา เดี๋ยว
โอเคงั้นฝาก cover หลังให้ด้วย
กูไม่ได้ cover หลังกูมาข้างหน้ากับมึง นี่นิกนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไง
ไอ้เหี้ยแค่ปืนกูแม่งมีเหรอ
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเนี่ยเนี่ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าประตูเนี่ยมีมี มาชุบกูก่อนมาชุบกูก่อนได้ไหม
ตายแล้วไอ้นิกมันตายแล้ว
เอาตายเหรอโอเคชุบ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 
อ๋อนี่ไงกล้องวอลคีนี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
โดน spot เอาเหรอเออเออ
เนี่ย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 
เอาดิ
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ตายหนึ่ง
เอา เอา
เอาไอ้เหี้ย
เหลือมึงคนเดียว สู้ๆ
คนเดียวอีก
you can do this Jäger behind base
ปราณ aimbot รูปแบบที่หนึ่ง เย้
ตื้อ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 
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตอนนี้สกันเลย
ผู้ชมที่มีเฮียเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้สกันเร็ว
เฮียสวยแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ behind base หนึ่ง behind base อีกหนึ่ง
นี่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 หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
behind base อีกหนึ่ง behind base อีกหนึ่งเอามันเอามันเอาเลยเอาเลยเลยสามวิ
เอาแม่งแล้วเอาแม่งแล้ว
เอามันเอามัน
เฮ้ย
What the fuck
เมื่อกี้ได้เลยเมื่อกี้เกือบได้แล้วเมื่อกี้ เชี่ยแรงแพทด้วยเชี่ยอดีตแรงแพทด้วยว่ะ
เอา เอ้ยฟิวโอ้โหทีมงาน
มีตัวมีตัวนี่มีตัวเยอะเยอะสองตัวในห้องนี้เลยสอง
โคตรรู้งานบอกเลย
The defuser is no longer in your possession.
มันมีตัวแถบไหมวะ
The defuser is now secured.
บุญหน่อยบุญหน่อย
มันหล่อไอ้เหี้ย มีตัว
เอ้า
ในนี้ตัวหนึ่ง
มันเตกนี่ทุบมันดิ punch punch
มันหล่อมันหล่อไอ้แค่
มันแตกมันตี้มันตี้ punch him
มันแตกมันตี้มันตี้พัชฮิม
เอ้ย punch มันตี punch
พันชมันตีพันช
ไหนวะ
punch
พันช
close
close your
your barrier
real dead
โอ้ยไปมึงไปช่วยมอนตี้ดิมอนตี้สู้กับแบนดิตอยู่นี่แหละแบนดิตเนี่ย
โอ้ย เนี่ยข้างหลังไอ้ฟิวเล่นเฮียอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยโอ้โหแต่ละคนเล่นอะไรเนี่ยมึงเล่นไล่จับกันเหรอฮะเนี่ยไอ้ฟิวก็ยืนอยู่นี่ไอ้นี่ก็อยู่อยู่นี่ไอ้มาจากเล่นทำเฮียอะไรอยู่โคตรไม่มีคุณภาพเลยทีมงาน
ไหนวะกูได้ยินมันยิงจากฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งซ้าย
เวลาจะหมดแล้วนิกไปเถอะเวลาจะหมดแล้วลงลงลงแล้วไม่ต้องจอดแล้วเข้าตรงนี้เลย
กูดูทางนี้ด้วย
แพ้แล้ว
แพ้เลยแพ้เลยเดี๋ยวกู cover ให้
ดูหลังให้กูด้วยสวย
Defuser is active, protected at all costs.
มันหล่อไว้กิ้วมันหล่อ
เอ้า Castle Castle low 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 อยู่ Castle low อยู่เออมึงเล็งทะลุกำแพงไปเลยฮิบานะเออ
ฮิบานะโคเวอร์
เออฮิบานะเฮ้ยฮิบานะมันเอาเรื่องเลยนั่นแหละ
อุ้ยโอ้ยิงมั่วๆโดนหัวเฉย
ตายหนึ่ง
Standing. One op four remaining.
โดนหัวเดี๋ยวมันก็มาเว้ยจากขวาขวาขวามันมัน defuse อยู่ยิงไปดิเอ้ยอย่ายิงมากอย่ายิงมาก
มันหล่อไอ้เหี้ยฟันแม่งเลยไอ้เหี้ยเอาชักมันชักมันทันทันทัน
เอ้ยฟัน มันอะทัน
รอ
เออ
อะไรอะไร
เอ้ยเอา
Hostile bomb defused.
อะไร
Mission successful.
เกือบแล้วแม่งวินาทีเดียวเองไอ้เหี้ยเมื่อกี้เติมมาข้างหน้าหนึ่ง
กูกูยิงเองมันไม่ได้ มา
Enemy scan inbound. Starting your timer.
ว่ามันมา
มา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 จริงอันนี้มาเนี่ยรุ่นนี้
ไอ้มันหล่อมันหล่อนะฮะเฮ้ยว่าจะยิงตายแม่ง
Enemy drone moving into scan. Starting time.
โอเคอ่ะกูรอให้ละเมื่อมึงหน้าต่างนี้มันก็แล้วมันก็จะเล็งหน้าต่างนี้เว้ยคอยดูเต็มสุดยอดเฮ้ยเยอะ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 
ข้างล่างอ่ะ
เยอะเยอะ
นี่เจอหนึ่งเจอหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตายตายตัวเดียวกันที่เจอตัวเดียวกันก็ได้ assist
เฮ้ย
Prevent further Op four securing the biohazard container.
โดดมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว ไปแล้วเออโอเคกำลังเข้า
Prevent stop the hostile from securing the biohazard container.
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
Op four, last operator standing.
เดี๋ยวพี่โชว์ เก็บตัวนี้เองไม่เป็นไรอยู่ในความสงบนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาโอ้โหลูกซอง
Op four eliminated. Mission successful.
โอ้ออน อยู่ตรงนู้นครับที่ผมมาว่าให้
สวยสวย มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว ล้มล้มล้ม
สวยปาดปาดปาดได้ไหม
ปาดปาดปาดสวยเอ้ายิงทำไมเฮ้ย
หิวคิวครับผมมีคนหิวคิวสิฮะรออะไร
เอ้าเอ้าไม่ไม่ไม่น่ายิงมาเลยโอ้โหอดเลย
Changing mags.
สวย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เฮ้ยอย่าอย่าบอกข่าวดีผมมีนี่มีไอ้เครื่องเจาะเหล็ก
โกโย่โกโย่โกโย่มาโกโย่มาโหลระวัง กูไปช่วยกับมึงดีกว่าวะ อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี แต่เชื่อ อี เอ็ม พี ใช้ชื่อ อี เอ็ม พี ว่ะ มามามามีงานสั่ง พอใจไหมใช้ชื่อ ใช้ชื่อ อี เอ็ม พี แล้วนะพอใจไหม
เฮ้ยเฮียเลยเนี่ยโอ้โอ้ เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยไอ้นี่เอ้ย
ตอนนั้นโกโยใช่ไหมโกโยใช่ไหมโกโยใช่ไหม
ไม่ใช่โกโยมิว
อูเต้อะ
เออ
เต็ด เอ้ยระวัง
นี่หลังนี่มีหนึ่ง ตรงนู้นมีหนึ่งตรงนู้นมีหนึ่งมีล่ามีล่า
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้มีล่าใช่ไหม
มิสเตอร์มีมีล่า มีล่าแตก
เดี๋ยวกูกูเคลียร์เทรด
มันหลอก วักลี่ตัวสุดท้าย แล้วตัวสุดท้ายเขตอยู่ใกล้
Four last stop standing.
เทรดเทรดเทรดใน
กู
เอ ใน เอ เขตใน เอ
อยู่ฮะเดี๋ยวมามันอยู่ห้องห้องห้องที่เจาะเจาะใกล้เอต่อทางต่อใกล้เอทางเชื่อม สวย
Op four.
โรเทตไม่ดี
defuser อยู่กับมึงด้วยนะเว้ย
มาได้ ไม่เป็นไรบอกเลยไม่ตาย มาเอาแค่เจ็บ อันนั้นโดนใครวะโดนมาซี่อ่ะเอ้ยโดนมาซี่นี่ว่ะ
มึงเข้าเหรอเข้าได้ใช่ไหมไม่มีแถบใช่ไหม
ไม่มีกูเข้าแล้วเนี่ย
ไม่มีมีแค่อย่างมากก็อีล่าไม่เป็นไร
เออกูเช็คแล้วเดี๋ยวกูเช็คเป็นชาติแล้ว
Drone activated.
กูเดี๋ยวกูกันบันไดให้
กูกูกูโดดมันได้แล้วบันไดเคลียร์บันไดเคลียร์
เอ๊ะ ข้างหน้าดิ
โดนมาซี่ ไปเลยไหม
ไม่โดนมาซี่ เอา
ไป
ก็ยิงโดนมึงด้วยโทษทีแต่มันรู้แล้วนะเว้ยว่าเรามา
เฮ้ย
ดูกันหลังให้
ซ้าย
กันบันไดให้
เฮ้ยเชีย มาอีมันมันอยู่นี่
ได้ไหมได้ไหม เอาเหรอ โอเค ไปต่อ
โอ้ยตกใจ
ได้แล้วเพื่อนเราเข้าได้เพื่อนเราเข้าได้ เปิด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  ไปไปไปแพนแพน
เข้าเลยไหม
โคเวอร์กูหน่อยกูจะแพนอ่ะ
แฟดแฟดแฟดระเบิดแฟด
โทษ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 
ทุบหนึ่งตายตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพนเลยแพนเลยแพนก่อน
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนเพราะว่ามึงจะได้ cover กูไง
โอเค
Op four last stop standing.
ไปแพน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  สุดท้ายอยู่ข้างหลัง
โอเคเอ้ยทีมงานรู้โอ้โหคุณภาพมาก โอเค
Defuser is online and active.
มันไปไกลมันไปอีกฝั่ง
ก็ต้องฟัง กูแอบตรงศพดีกว่าแอบตรงศพอีล่า
มันอยู่แถวเนี้ยแหละเว้ย ไม่นี่ไงมันอยู่ห้องนี้ห้องที่เราเข้ามา
แอบตรงศพอีล่าดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฮโฮเอ้ยเราเราชนะแล้วเราชนะแล้วตอนนี้เราชนะ เรียบร้อยเราชนะแล้ว
เฮียแมวแม่ง
Op four eliminated.